ก็ อืม ก็วันเนี้ยรดน้ำศพวันแรกค่ะ มันปุบปับ แต่ว่า พี่ก็ อยากทำให้ดีที่สุด อยากให้คนแบบ มาร่วมส่งพี่เมฆเป็นครั้งสุดท้ายอ่ะ
เห็นว่าพี่เอ๋เล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟัง ว่า
พี่เมฆเขาเข้าโรงพยาบาลล่าสุดวันที่สิบแปดอะค่ะ คือแต่ก่อนหน้านั้นอะคือวันที่สิบห้าเนี่ย แกก็แบบ เหมือนแบบ น้องน้องเขาเล่าให้ฟังว่าพี่เมฆหยุดหายใจไปแป๊บหนึ่งช่วงที่พี่ออกไปรับเละรับเด็ก แล้วพี่ก็รีบกลับบ้าน พอกลับไปถึงเนี่ย พี่น้องเขาก็แบบ กระตุ้นให้ฟื้นก่อน ตอนแรกพี่ก็ยังแบบ คิดว่าเขาอาจจะแค่แบบค้างไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อแต่พอหลังจากวันนั้นปุ๊บอะเขาก็แปลกไปอะไรเงี้ย คือเขาก็จะเรียกหอมตลอดเวลา แล้วก็บอกรักบอกรักบอกว่า เขารักนะรักนะอะไรเงี้ย แล้วก็ เออ เรียกหอมตลอดเวลา แล้วเขาก็ ทำอย่างเงี้ยอยู่สองสามวัน แล้วเขาก็บอกว่าเขาเหนื่อยมากเลย พี่ก็เลยคิดว่าเขาเหนื่อยจากแผล นึกว่าเขาเหนื่อยจาก เอ่อ เข้าโรงพยาบาลล่าสุดเนาะ ที่ไปให้น้ำเกลือ นึกว่าเขาเพลีย พี่ก็บอกให้เขานอน เหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็นอน แล้ววันที่สิบแปด จู่ๆเขาก็มีอาการเกร็ง แล้วพี่ก็เรียกฉุกเฉิน หลังจากวันนั้นพี่ก็กับเขาก็ไม่ได้คุยกันอีกเลย เขาก็ไม่มีสติอีกเลย
ซึ่งตอนที่พี่เมฆพูดว่าเออเหนื่อยพูดบอกรักอะไรตอนนั้นพี่เอ๋มีในใจ
ก็ สังหรณ์เหมือนกันค่ะ ว่าแบบมันผิดปกติ เพราะว่าปกติพี่เมฆไม่เคยบ่นเหนื่อย อืม พี่เมฆจะพูดกับพี่เสมอว่าให้สู้ไปด้วยกันนะ สู้อีกนิดเดียวก็จะหลุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม
ซึ่งตอนนั้นสภาพจิตใจเราพอพอเขาพูดประโยคเหล่านั้นมา
เราก็ใจไม่ดีแล้วค่ะ อืม แต่ก็เราก็ไม่คิดว่าเขาจะไป คือแค่ใจไม่ดี คิดว่าเขาคงแบบ อาจจะหนักอะไรอย่างเงี้ย รอบนี้อาจจะหนักอะไรอย่างเงี้ย อืม
ที่ผ่านมาอาการพี่เมฆอาจจะทรงๆทรุดๆมาตลอดอะค่ะ
ค่ะ
แต่ครั้งนี้คือมันผิดปกติไปจากทุกครั้งใช่ไหมคะ
จริงๆเขาก็ อืม พี่เมฆอ่ะ ก่อนหน้านี้เขาดีดีขึ้นช่วงหนึ่ง แล้วเขาก็ เอ่อ เหมือนมีแผลเยอะ เขาก็เลยไปให้ให้เลือดกับให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาลสายไหมเนอะ ตอนคืนแรกที่เขาไปอ่ะ เขา เขา เขาบอกว่าเขาฝันว่ามีคนบอกให้เขาอ่ะ รูดออกให้หมด เอาออกให้หมด ใช่ แล้วเขาก็เลยไปรูดผิวหนังตัวเองออกหมดเลย ขาแขนแบบเป็นแผลเต็มไปหมดเลย แล้วก็ พี่อ่ะตื่นขึ้นพี่นึกว่าเขาแบบ เป็นอะไร เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้นอนอยู่แล้ว พี่ก็เฝ้าเขา พอเดินไปดูปุ๊บมันเลือดท่วมเตียงเลย พี่ก็เรียกพยาบาลเข้ามาดู ปรากฏว่าถุงที่ให้เลือดเนี่ย ก็ถูกดึงออกหมด แล้วเขาก็บอกเขาก็พอมีสติเขาบอกเขาขอโทษ แล้วเขาก็ยังหัวเราะเลยเขาบอกเขาฝัน เขาฝันว่ามีคนบอกให้เขารูดออกให้หมด เขาก็เลยรูดออกให้หมด หลังจากวันนั้นมาเขาก็เป็นแผลทั้งตัวเลยค่ะ
ก็คืออาจจะเป็นที่มาในการติดเชื้อ
ใช่
ซึ่งคุณหมอบอกไหมคะว่าภาวะการแบบนี้มันเกิดอะไร ช่วงเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้มันเกิดจากเอ่อตอนแรกเขาประเมินว่ามันมีการติดเชื้อในในกระแสเลือด เพราะว่าอุณหภูมิในร่างกายเขาสามสิบหกองศาตลอด แล้วก็เอ่อ ความดันเขาตก หัวใจเขาเต้นช้าลง แล้วก็น้ำเริ่มท่วมปอด แต่ว่าด้วยความที่ความดันเขาตกเนี่ยมันไม่สามารถ เอ่อรีดน้ำออกจากปอดได้ อืมมันเป็นภาวะที่อันตรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยปล่อย พี่ก็อยู่กับเขาทั้งวันเมื่อวาน
แต่มีแค่ช่วงจังหวะ
อยู่จนเขาไป อยู่จนเขาไปค่ะ
ตอนตอน ที่ช่วงที่พี่เมฆไปพี่เอกบอกอะไรกับพี่เมฆ
พี่ก็ หมอก็ให้พี่เข้าไปคุยอ่ะพี่ก็ บอกกับเขาว่าให้เขาสู้ แต่ถ้าสู้จนแบบ มันห้าปีเนาะมันยาวนานเขาสู้มาตลอดอยู่แล้ว พี่เมฆก็สู้มากเลยแล้วก็ พี่เมฆจะแบบคิดถึงครอบครัวตลอดแล้วพี่เมฆก็บอกว่าเออเนี่ยสู้เพื่อพี่นะพี่ก็เลยบอกว่าเออ ให้สู้ให้ถึงที่สุดแต่ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ไหว ถ้าเหนื่อย ถ้าเหนื่อยพี่ก็พักนะ อืม
เมื่อวานได้พูดประโยค
พูดบอกว่าถ้าถ้าไม่ไหวก็ ก็พอแล้ว
แต่เหมือนเมื่อกี้พี่เอ๋พูดบอกว่าพี่เอ๋ไม่คิดว่า จะเป็นช่วงเวลา
ก็วันเมื่อวานนี้คุณหมอบอกพี่บอกตั้งแต่เช้าค่ะว่าอาการนี้มันเสี่ยงมันอันตรายมากแล้วก็พี่ทำเรื่องจะส่งตัวไปจุฬาเนาะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ความดันเขาตกลงเรื่อยๆ มันเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไม่ได้แล้วทางนู้นก็ไม่กล้ารับทางนี้ก็ไม่กล้าส่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันมันเกิดจากอาการของเขามันมันแย่ลงอะไรเงี้ยอืมพี่ก็เลยเริ่มแบบ แล้วพี่เห็นเขาเขาเหนื่อยด้วยล่ะร่างกายคนเขากระตุกตลอดอะไรเงี้ยอืม
มันมีไหมคะภาวะที่เรารู้สึกว่า ถ้าเขาเหนื่อยมาก มีความคิดนี้อยู่บ่อยไหมช่วง
เพิ่งมาเป็นช่วงหลังอะค่ะเพราะว่าช่วงหลังเขาเจ็บมาก เจ็บแล้วเขาเหนื่อยแล้วเรารู้สึกว่า เรารักเขานะ รักรักแบบเราทำให้เขาได้ทุกอย่าง อืม พอวันที่มันมัน มันทรมานมากๆอ่ะเราก็รู้ว่าเขา เขายังห่วงเราอยู่ อืมพี่ก็ต้องเป็นคนบอกเขาว่า พี่ไหว เขาจะถามตลอดว่าแบบเออพี่ไหวไหม เออดูแลในบ้านคือแบบ ทุกอย่างมันคือภาระของพี่มาตลอดเนอะเขาก็ถามพี่เสมออะไรเงี้ย เออ พี่ว่าที่เขาฝืนเพราะเขากลัวพี่ไม่ไหว แต่พอหลังๆพอพี่บอกเขาพอพี่ออกสื่อไหวว่าพี่ไหว พี่ทำได้อะไรเงี้ยอืมไม่ต้องห่วงเขาก็คงหมดห่วงอืม
สิ่งที่อยากบอกพี่เมฆที่สุดในตอนนี้ค่ะถ้าอย่างอย่างที่เรารู้กันอย่างที่เราทราบว่าพี่เมฆเป็นคนห่วงมากห่วงครอบครัวห่วงทุกอย่างถ้าตอนนี้ค่ะพี่เมฆได้บอกอยากบอกอะไรพี่เมฆบ้าง
ก็ไม่ต้องห่วงแล้วค่ะ อืมไม่ต้องห่วงแล้ว ขอให้แบบไปภพภูมิที่ดีพี่เมฆทำดีที่สุดแล้วพี่เมฆอดทนเพื่อครอบครัวมาเยอะมากเป็นสามีที่ดี เป็นพ่อที่ดีของลูกแล้วก็พี่เมฆสร้างเป้าหมายให้ลูกตลอดเวลา ก็จากวันนี้ไป สิ่งที่พี่เมฆแบบต้องการพี่จะสานต่ออืม พี่ก็จะทำทุกอย่างให้ลูกพี่ดีที่สุดอะค่ะในฐานะแม่คนหนึ่งในฐานะเมียในฐานะแม่ จากวันนี้ไปพี่ก็จะทำทุกอย่างอืม
ต่อจากนี้พี่เอ๋วางแผนครอบครัวยังไงบ้างคะ
วางแผนคือก่อนที่เขาจะ ก่อนที่เขาจะมีอาการหนักพี่วางแผนเปิดบริษัทเพิ่ม เราก็คุยธุรกิจเพิ่มไปแล้วเราก็คือเริ่มมีการดิวกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริษัทใหม่ก็เปิดแล้วด้วย เปิดแล้วแล้วกำลังจะแบบไปเปิดบัญชีจะทำนู่นทำนี่แล้วเขาก็มาทรุด
ทราบว่าเพื่อนๆในวงการเหมือนกำลังที่จะ ทำคอนเสิร์ต
ค่ะ
อืม ลอง
คืออันเนี้ยที่พี่ต้องบอกกันว่าด้วยความที่พี่เมฆเป็นหัวหน้าครอบครัว เมื่อก่อนเขาเคยหาเงินได้เนอะพอวันที่เขาป่วยแล้วเขาหาไม่ได้เขาเครียดมากอืมอย่างที่บอกเขาไปหยิบยืมเพื่อนมั่งพี่น้องมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะเขาคิดว่าเขาต้องรับผิดชอบจนวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาพี่ก็ให้เขาเทคชั่นของเขาจนจนที่สุดแล้วแล้วพี่ก็บอกเขาว่า เดี๋ยวพี่รับต่อเองพี่ก็เริ่มทำจริงๆพี่ก็เป็นแบ็คให้เขามาตลอดแหละแต่พอเขาเริ่ม
ค่ะ
เหนื่อยเนอะเราก็เข้ามาทำด้านหน้าแทนแล้วเราอะไรที่เอ่อเขาเคยทำไว้พี่ก็ทำต่อแล้วพี่ก็ทำเพิ่ม เพื่อที่จะมีรายได้มาจุนเจือครอบครัวอยู่แล้วแต่ในส่วนของเขาอะเขาก็มองว่าเอ่อเขาก็ได้คุยกับพี่หนุ่มเนาะแล้วพี่หนุ่มเขาก็เลยบอกว่าเอ่อในการเพื่อนช่วยเพื่อนเพราะเขารู้ว่าพี่เมฆอะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่ายาและค่ารักษาตัวซึ่งบางคนบอกค่ายาพี่เมฆไม่ได้แพงแต่ค่าดูแลเขาอะแพงเพราะด้วยความที่เขามีแผลทั้งตัวทุกอย่างของเขาต้องพลาสเตอร์หมดดังนั้นถ้าใครเคยไปสัมภาษณ์พี่ที่บ้านก็จะเห็นอุปกรณ์ของเขาค่อนข้างเยอะคืออุปกรณ์ของเขาคือค่าใช้จ่ายซึ่งคนที่รู้คือคนใกล้ตัวพี่หนุ่มพี่ไปหรือเพื่อนๆสนิทที่เคยมาบ้านเขาก็จะรู้ว่ามันหนัก เอ่อ ซึ่งพี่เมฆอ่ะพี่ไม่เคยให้รับรู้รายจ่าย แต่พอเขาเริ่มมารู้ปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มมีความเครียด พี่หนุ่มเขาก็เลยหาทางออกว่าเงินก้อนนี้เป็นเงินที่แบบจะช่วยพี่เมฆรักษาตัวพอพี่เมฆเข้าโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาลเอกชนเนาะค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ถูกอยู่แล้วอะ
ค่ะ
พอมันขึ้นหลักแสนปุ๊บพี่เมฆก็จะเริ่มแบบเครียด พี่พี่หนุ่มก็บอกเอ้ยไม่ต้องเครียดหรอกเพราะงานคอนเสิร์ตเนี่ยเดี๋ยวจัดมาก็มา support นู่นนี่นั่นเขาเข้าโรงพยาบาลไปทั้งหมดสามรอบอะค่ะอืม
แล้ว จากนี้มันคอนเสิร์ตจะยังอยู่ดำเนินการ
ก็ยังจัดปกติค่ะยังจัดปกติอยู่แต่ก็หลังจากที่เสร็จพิธีของพี่เมฆเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะพี่เมฆมีมีคำพูดอะไรถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้บ้างไหมคะ
เขาขอบคุณเพื่อนๆในวงการบันเทิงเสมอค่ะ พี่เมฆอ่ะ อืมเอาจริงๆคือถ้าไม่ป่วยเขาก็ไม่คือรู้เลยว่ามีคนรักเขามากขนาดนี้ เพราะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดแล้วเขาเป็นคนพูดไม่ค่อยระวังด้วยคือเป็นคนพูดไม่ค่อยคิดแต่เขาเป็นคนจริงใจมากนะคะ จริงๆเนี่ยบางทีเจตนาการพูดของพี่เมฆกับคนฟังอาจจะไม่ได้แบบ ชอบใจแต่พี่เมฆพูดเสมอว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่ดีเลยณวันนี้ พี่ขอให้แฟนคลับทุกคนที่ฟังอยู่อโหสิกรรมให้พี่เมฆเนาะ พี่เมฆอ่ะ เขาอยากอโหสิกรรมด้วยตัวเองด้วยซ้ำไป ก่อนเขาจะล้มอ่ะเขาก็พูดกับพี่เนาะเขาจะสัมภาษณ์ เอ่อวันเนี้ยพี่ก็เป็นตัวแทนเขา ขออโหสิกรรมให้กับทุกคนที่ คิดว่าคำพูดของพี่เมฆไปแทงใจ คิดว่าคำพูดของพี่เมฆมันทำให้แบบบั่นทอนแต่จริงๆแล้วอะ เพื่อนพี่เมฆทุกคนที่รู้จักพี่เมฆเนาะถ้าพี่เมฆไม่ ไม่ดีในในในระดับที่เพื่อนรักได้อะก็คงไม่มีใครร่วมมือกันจัดเนาะคอนเสิร์ต เอ่อ พี่เมฆเขาอยากจะขอบคุณศิลปินทุกคนที่ร่วมมาในวันนั้นด้วยนะคะเขาอยากเขาจริงๆอ่ะเขาบอกกับ พี่น้องทุกคนเลยว่าเขาจะไปคอนเสิร์ต แล้วพี่ก็บอกเขาสภาพเนี้ยมันไปไม่ได้แต่เขาก็ยังแบบจะถามหมอว่าเขาจะไหวไหมเขาจะฟื้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
พี่เอกคะกับการที่เราสู้เคียงข้างมาตลอดเนี่ยค่ะความรู้สึกตอนนี้กับกับสิ่งที่ผ่านมาเราอยากให้อยากฟังความรู้สึกของพี่เอกหน่อย
พี่ทำเต็มที่แล้วอะค่ะแล้วพี่ก็เชื่อว่าสิ่งที่พี่ทำมันทำให้เขาไปได้อย่างสงบ เพราะเราก็สร้างกำลังใจมาตลอดเราก็พยายามสร้างพลังบวกกันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอยากให้แบบหลายๆคนที่ท้ออะมีกำลังใจพี่เมฆพูดเสมอว่าสังคมสมัยเนี้ย มันบั่นทอน แล้ว คนหลายๆคนก็ท้อ เขาก็เลยอยากเป็นแรงบันดาลใจอยากให้ทุกคนเห็นว่าเขาไม่ไม่ท้อแล้วเขาสู้ แล้วพี่ก็อยากให้ คนรักสมัยใหม่อ่ะคิดให้ให้ให้เหมือนกันก็คือว่า เวลาเวลามันตกมันล้มอ่ะแล้วอยู่เคียงข้างกันเวลามีความสุขก็ต้องย้อนกลับไปคิดว่าไอ้ช่วงที่เราทุกข์อ่ะ มันมันขนาดไหน แล้วก็ ความรักที่ฉาบฉวยอ่ะพี่ว่ามันมันอยู่ไม่แน่นเนี่ยค่ะอืม ดังนั้นถ้าเกิดแบบหลายๆคนเห็นพี่กับพี่เมฆเป็นตัวอย่างพี่ก็อยากจะบอกว่า มันคุ้มเพราะมันเป็นความสุขทางใจแล้วมันส่งต่อไปถึงลูกด้วยลูกก็รับรู้อืม ค่ะ
พี่เอ๋คะตอนนี้หนูสอบถามเรื่องความรู้สึกของคุณแม่นิดนึงเพราะว่าพี่เมฆเนี่ยพูดเสมอว่าแม่อยู่เคียงข้างเสมอ ในวันที่ก่อนพี่เมฆไปพี่เมฆได้มีการฝากฝังคุณแม่หรือได้มีการพูดอะไรกับคุณแม่ไหมคะหรือตอนนี้สภาพจิตใจของคุณแม่
เอ่อจริงๆวันที่คุณแม่กลับไปอ่ะ ไม่กี่วันพี่เมฆก็แบบ มีอาการช็อกเนาะ แล้วก็จริงๆอ่ะ คุณแม่พี่เมฆอะจองตั๋วเครื่องบินคืนนี้ มาอยู่แล้วเพราะว่าเขาตั้งใจว่าวันคอนเสิร์ตเขาจะอยู่เป็นเพื่อนพี่เมฆ แต่คือเมื่อคืนมันปุบปับเขาก็เลยตีรถกันมาจากจากกระบี่ก่อนเลยอะค่ะอืม แต่จริงๆพี่เมฆไม่ได้ฝากของพบพี่ก็คงคิดว่าเขาก็คงไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้นน่ะอืม
ขออนุญาตถามถึงน้องๆได้บอกอะไรกับน้องๆลูก
ค่ะ หมายถึงว่าพี่เมฆเหรอคะ
พี่เอ๋จะบอกอะไรกับลูก
อ๋อ ก็ พี่จะเป็นทั้งพ่อกับแม่ให้เขาอะค่ะไม่ต้องกลัวในเรื่องการศึกษาก็ดีในเรื่องชีวิตพี่จะทำเต็มที่เหมือนสมัยที่พี่เมฆอยู่ เอ่อพี่จะทำให้มากกว่าเดิมพี่จะทำให้มากกว่าเดิมแล้วก็จะเป็นทั้งพ่อกับแม่ให้เขาดังนั้นพี่อยากให้เขาเข้มแข็ง เพราะว่าสิ่งที่พ่อเขาปูไว้อะพี่เชื่อว่า เขาเห็นแล้วก็ เขาจะเข้าใจครอบครัว
น้องๆมีถาม
ค่ะ
มีถามคุณพ่อ
เมื่อเช้าค่ะเขาถามแต่เขาคงพอรู้แล้วเพราะว่าเขาเห็นพ่อเขาอาการ ทรุดลงน้องมาร์คก็จะถามว่า ทำไมป๊าอาการแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็บอกว่าพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจนพอมา เอ่อพี่เมฆเสีย พี่ก็บอกกับเขาเขาก็ อึ้งไปแป๊บหนึ่งแต่เขาก็เสียใจแหละพี่ก็รู้ว่าเขาก็เสียใจ เขาก็ไม่กินเลยนะ น้องมาร์กอะตั้งแต่เมื่อ เมื่อเมื่อเช้าปกติเขาจะเป็นคนแบบทานเยอะนะเขาก็ไม่กินจนถึงตอนนี้เขาก็พยายามเข้มแข็งแหละอืมเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นแบบ หลักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างสาวที่ถามที่ล่าสุด
น้องน้องแมมใช่ไหมคะ น้องแมมอ่ะเขาดูแลพี่เมฆแต่พี่เมฆป่วยปีแรกเลยคอยเช็ดแผลคอยอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเขาจะเริ่มเขาจะเรียนรู้เขาจะรู้จากการดูแลแล้วเขาก็บอกพ่อเขาเสมอว่าเขาอยากเป็นนักแสดงพ่อเขาก็จะบอกเดี๋ยวป้าหายแล้วป้าสอนอะไรอย่างเงี้ยอืมคือเขาจะพูดคุยกันตลอดเวลาค่ะดังนั้น น้องแมมเขาก็มีความเป็นผู้ใหญ่อืม เขาก็เลยจะจะเข้าใจแต่ว่าเด็กมันมีความเสียใจอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาโตแล้วเขารู้แล้วอะค่ะอืม
แล้ววันนี้พี่เอก ก็พร้อมที่จะแข็งแรง ไหวไหมคะพี่
จริงๆเอาตรงๆพี่ไหวเป็นช่วงๆอ่ะ พอพี่คิดถึงเรื่องที่แบบ พอพี่คิดถึงพี่เมฆอ่ะ พี่ก็ไม่ไหว แต่พอพี่มองไปที่ครอบครัวมันก็ต้องไหวไงอืม จริงๆพี่ไม่ได้เก่งเลยนะเออพี่ไม่ได้เก่งพี่อยากจะปล่อยโฮพี่อยากจะแบบ อยากจะกอดศพเขาไว้ อยากจะอยู่ข้างๆตลอดเวลา แต่พี่รู้ว่ามันจะยิ่งทำให้คนรอบตัวเขาพี่น้องเขา แม่เขา ลูกๆมีความเครียด รวมไปถึงพ่อแม่พี่ ที่เขาก็กลัวว่า เพราะว่า ห้าปีที่เขาป่วยพี่ไม่เคยห่างเขาเลย พ่อแม่พี่เขาก็จะกลัวกลัวพี่จะแบบ จะไปตามเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าบอกตรงนี้เลยป้ามาไม่ต้องกลัวเอ๋ไม่ไปตามพี่เมฆหรอก เพราะเอ๋มีหน้าที่ที่ต้องดูแลลูกอยู่เอ๋จะ ดันลูกให้ไปดีที่สุด ค่ะอืม
เราจะช่วยสานฝันน้องยังไงบ้างคะกับการที่จะเข้าสู่วงการตามความฝันของเขา
น้องมาร์คมีเรียนร้องเพลงกับเอ่อ พี่เก่งทัชยะอยู่แล้วอะค่ะเออแกเรียนกับพี่เก่งอยู่แล้วแล้วก็เอ่อพยายาม ไปคอนเสิร์ตการกุศลบ้างอะไรบ้างคือพี่เก่งก็จะมี plan ของเขาอยู่แล้วแล้วก็วันที่ยี่สิบหกนี้น้องมาร์คก็จะร่วมร้องเพลงด้วยอืม ค่ะส่วนของน้องแมมเนี่ยก็อยากเรียนการแสดงพี่ก็ว่าเอ่อพี่จะหาที่เรียนการแสดงที่ดีๆแล้วก็เหมาะกับน้องแมมน้องเมิร์ดอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะให้เขาเรียนการแสดงค่ะอืม
โอเคค่ะ
เพิ่มเติมไหมคะ
อะไรไหมคะ นะขอบคุณนะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ